แม่ มันไม่ใช่การพักผ่อน <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจพี่พี่เพิ่งเข้าใจตอนที่พี่มุดเข้ามุดออกทำนู่นทำนี่แล้วก็มานั่งคิดที่เขาพูดว่าไม่ใช่การพักผ่อนคงจริงอ่ะแรกๆไม่รู้หรอกว่าจะเราจะ เราจะมีชะตากรรมแบบไหน <laughs> ต้องมีปืนไหมพี่ก็ต้องมีปืนเลยเหรอ <laughs> ปลอดภัยหรือเปล่า พี่ก็ความไม่ปลอดภัยมีอยู่ทุกที่บนโลกเราก็ต้องแบบมีความสุขด้วยตัวเราแล้วเราแชร์ความสุขเราไปให้เขาไม่ใช่เรียกร้อง จากเขาว่าฉันสูงอายุแล้วเธอต้องมาเปล่า สวัสดีค่ะพี่ใหม่ค่ะสุทธิมาไลเมอร์อายุห้าสิบสี่ค่ะเจ้าของรถแคมป์ผู้หญิงขับรถสีน้ำตาลคันนี้ค่ะ เรียนจบพยาบาลค่ะแล้วก็เป็นพยาบาลอยู่เกือบสิบปี แล้วก็เห็น ลู่ทางที่จะทำธุรกิจก็เลยเอาเครื่องมือ ของ part หนึ่งค่ะออกมาเป็น outsource ให้โรงพยาบาลพี่ทำรถคันนี้ประมาณห้าปีตอนนั้นอายุเกือบจะห้าสิบแล้ว คิดว่าไปไหนมาไหนคนอายุห้าสิบต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกค่ะ แล้วก็เลย ได้รถมาที่มันอยู่ด้วยได้แล้วก็ออกท่องเที่ยว แรกๆไม่รู้หรอกว่าจะเราจะ เราจะมีชะตากรรมแบบไหน <laughs> ทำแบบว่านึกว่าเพื่อน happy นึกว่าเพื่อนต้องชอบแน่ๆเลยอาตัดเลยเพื่อนไม่ชอบมาดูคนรอบตัวก่อนหนึ่งเลยนึกว่าชวนเขาเที่ยว นึกว่าลูกก็เป็น choice แรกๆเขาก็เป็นตัว แรกเลยที่ปฏิเสธ ก็จ้าง ใช่ใช่ ก็เริ่มจ้าง จ้างทิปก่อนแล้วก็จ้างไปงานจ้างหลายอย่างเลยค่ะแล้วเขาก็ไปขลุกอยู่กับ ข้างบนเปิดแอร์นอนเล่นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มี activity ร่วมกับเราแล้วก็มีวลีที่เขาพูดกับพี่จนพี่ขำอ่ะแล้วชอบเล่าว่าแม่ มันไม่ใช่การพักผ่อน <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจพี่พี่เพิ่งเข้าใจตอนที่พี่มุดเข้ามุดออกทำนู่นทำนี่แล้วก็มานั่งคิดที่เขาพูดว่าไม่ใช่การพักผ่อนคงจริงอ่ะ รู้สึกว่าถ้าความสุขเราอะต้อง ต้องขึ้นอยู่กับไปรบกวนคนอื่นอะไม่ใช่งอนหรืออะไรด้วยนะหัดตัวเองเหมือนกับ ก้าวข้ามศักยภาพที่ตัวเองคิดว่าทำไม่ได้อะ ลองดูถ้าชอบข้อเสียไม่มีอะ ใคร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 เห็นว่ามันอะไรพี่นะแบบ ต้องมีปืนไหมพี่ก็ต้องมีปืนเลยเหรอ <laughs> แค่ล็อกกุญแจก็ได้ไหมแล้วเขาก็ปลอดภัยหรือเปล่า พี่ก็ความไม่ปลอดภัยมีอยู่ทุกที่บนโลก ส่วนมากไปทางเหนือขึ้นไล่เหนือเหนือเลี้ยวขวาเลาะโขงขึ้นอุดรเอาร้อยเอ็ดอะไรไปบุรีอะไรไปอย่างเงี้ยไปรอบนั้นรอบนอกหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะน่านเนิ่น ไปถึงเชียงคาน ทะลุไปเชียงราย ร้อยเอ็ดพี่ก็ไปมาแล้วร้อยเอ็ดอยู่ตั้งหลายวันร้อยเอ็ดเสร็จพี่ก็ไม่กลับ พี่ก็แวะเขาใหญ่ เขาใหญ่พี่ก็ยังไม่กลับอีกไปแก่งคอยทริปนั้นฟินมากทุกอย่างแบบโอ๊ยแบบทุกอย่างมันตึกมันไอ้นี่ไปหมดเลยมันมันมีแค่นั่งหลังพวงมาลัยอะ ไอ้ chemical อะมันก็แบบทำให้เรามีความสุขแล้วค่ะ อยู่ตรงนั้นนะเจออะไรนะทุกอย่างเป็นของขวัญเป็นความสุขหมดเลย อย่างลูกอะถ้าสมมติเขาไม่ไปด้วยอะไปขอร้องให้ตายยังไงเขาก็ไม่ไปเราเราก็ต้องแบบมีความสุขด้วยตัวเราแล้วเราแชร์ความสุขเราอะไปให้เขาไม่ใช่เรียกร้อง จากเขาว่าฉันสูงอายุแล้วเธอต้องมาเปล่าเราจะต้องทำให้เขาไม่ห่วงให้เขารู้ว่าเรา happy เขาก็จะมีความสุขแล้วถึงตรงนั้นเราก็แชร์ส่วนที่มัน มัน joy กันได้